หลังจากนี้นะครับคุณผู้ชมที่ใช้กระเป๋าเดินทางไฟฟ้าอาจจะต้องตรวจสอบระเบียบและข้อกำหนดของแต่ละประเทศให้ดีนะครับหลังจากมีบางประเทศเริ่มออกมาตรการเข้มงวดในการใช้งานครับโดยเฉพาะภายในพื้นที่สนามบินครับ สำนักข่าวเกียวโดของญี่ปุ่นรายงานนะครับว่าสนามบินของญี่ปุ่นหลายแห่งเริ่มสั่งห้ามผู้เดินทางใช้กระเป๋าเดินทางไฟฟ้ามานั่งครับแล้วก็มาขี่ภายในอาคารของสนามบินซึ่งก็รวมไปถึงสนามบินนานาชาติฮาเนดะในกรุงโตเกียวด้วยนะครับ ส่วนสนามบินนาริตะสนามบินชูบูเซนแทและก็สนามบินคันไซของโอซาก้าก็ได้ออกคำแนะนำนะครับว่าไม่ควรใช้ขี่ไปมาภายในอาคารสนามบินเพราะว่าเสี่ยงอันตรายต่อผู้โดยสารคนอื่นๆครับ โดยหลายสนามบินยังระบุด้วยนะครับว่าได้รับการร้องเรียนจากผู้โดยสารจำนวนหนึ่งที่โดนผู้ที่ขับขี่กระเป๋าเดินทางไฟฟ้าเฉี่ยวไปมาอย่างรวดเร็วครับ นอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยครับว่าก่อนหน้านี้เคยมีกรณีหญิงชาวจีนถูกจับกุมขณะขี่กระเป๋าเดินทางไฟฟ้าบนทางเท้าในเมืองโอซาก้าในข้อหาไม่มีใบอนุญาตและยังมีกรณีชายชาวอินโดนีเซียที่ถูกเจ้าหน้าที่สั่งห้ามใช้งานในย่านการค้าที่มีผู้คนพลุกพล่านด้วยนะครับ คือถ้าเราไปดูตามกฎหมายญี่ปุ่นครับกระเป๋าเดินทางไฟฟ้านี่เขาถูกตีความให้อยู่ในประเภทจักรยานไฟฟ้าขนาดต่ำกว่า ห้าสิบ ซีซี ซึ่งจะต้องมีการติดนะครับมีการจดทะเบียนแล้วก็ติดตั้งกระจกมองหลังด้วยรวมถึงต้องมีสัญญาณไฟเลี้ยวด้วยนะครับ
อืม
และผู้ขับขี่นี่ขับขี่อย่างเดียวไม่ได้นะคุณต้องสวมหมวกกันน็อกด้วยสวมหมวกไม่พอนะคุณต้องทำประกันด้วยนะนี่มันรถยนต์ดีๆคันหนึ่งนี่เองในบ้านเรานะ
ครับ พอเห็นการตีความของกฎหมายญี่ปุ่นแล้ว นึกภาพไม่ออกอะถ้ากระเป๋าเดินทางไฟฟ้าจะต้องไปติดกระจกมองหลังมีไฟเลี้ยวแบบนี้
ครับ อ่า
แทบจะไม่ใช่กระเป๋าใบหนึ่งแล้วผมว่า
ใช่มันมันคือมอเตอร์ไซค์แล้วอย่างนั้นนะนะฮะแต่นี่คือข้อกำหนดที่ญี่ปุ่นกฎหมายที่ญี่ปุ่นซึ่งนอกจากที่ญี่ปุ่นแล้วครับสำนักข่าว
ครับ ครับ
The Straits Times ของสิงคโปร์ยังรายงานด้วยนะครับว่าสนามบินนานาชาติซางฮีที่สิงคโปร์ก็สั่งห้ามการขี่กระเป๋าเดินทางไฟฟ้าภายในสนามบินเหมือนกันครับ โดยข้อมูลจากหน่วยงานด้านการขนส่งทางบกของสิงคโปร์พบว่ากระเป๋าเดินทางติดเครื่องยนต์เนี่ยจัดอยู่ในประเภทอุปกรณ์เคลื่อนที่ส่วนบุคคลหรือว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้า และไม่ได้รับอนุญาตบนทางเท้าหรือว่าถนนสาธารณะนะครับ ขณะที่นักวิชาการด้านการขนส่งก็มองนะครับว่าหน่วยงานรัฐแต่ละประเทศก็อาจจะต้องศึกษาและทบทวนกฎระเบียบเรื่องของรูปแบบการเดินทางใหม่เพื่อให้สอดคล้องกับรูปแบบการเดินทางที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับความปลอดภัยในสนามบินที่คนแชร์กันเยอะมากนะฮะ
ครับ
โดยเฉพาะใน Facebook เนี่ยคือกรณีกรรไกรเล่มหนึ่งหายไปจากร้านค้าหลังจุดตรวจค้นภายในสนามบินนิวชิโตเซบนเกาะฮอกไกโดของญี่ปุ่นครับ เพราะว่าพอกรรไกรหายไปปรากฏว่าการให้บริการของสนามบินถูกระงับไปเป็นเวลาประมาณสองชั่วโมงเมื่อวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา เห็นว่าเครื่องบินเนี่ยเที่ยวบินนี่โอ้โหมี cancel ไม่ได้เยอะเยอะไหมคุณเชอสารเห็นว่าเยอะนะ
โห ทั้งยกเลิกทั้งล่าช้าเป็นสองร้อยเที่ยวบินเลยอะครับ
สองร้อยเที่ยวบินกรรไกรเล่มเดียว
เยอะมาก ครับใช่ครับ
นะฮะ และพอยกเลิกเลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้นะครับก็ทำให้ผู้โดยสารหลายร้อยคนติดค้างและเข้าคิวยาวเลยครับเนื่องจากว่าผู้โดยสารในห้องรับรองผู้โดยสารขาออกก็ต้องเข้ารับการตรวจสอบความปลอดภัยกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าสุดท้ายครับเจ้าหน้าที่เขาไปพบกรรไกรที่หายไป อยู่ในร้านค้าเดียวกันเนี่ยนะครับในวันถัดไป
อืม เนี่ยทีมข่าวของเราพยายามจะหาข้อมูลเพิ่มเติม พยายามหากันทั้งวันเลยนะวัน
ครับ
ค่ะ
เสาร์ วันถัดมาก็อยู่ในร้านนั้นแหละกรรไกรแต่ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมว่า
อา
ครับ
สรุปแล้วเกิดจากอะไรกันแน่
อ่า
อืม
พนักงานไปเจอหรือว่ามีคนหยิบไปแล้วมาส่งคืน
อา
หรืออะไรกันแน่ยังไม่มีข้อมูลแต่เจอแล้ว
ครับ
อืม
อืม
อยู่ในร้านที่หายไปนั่นแหละ
และผลกระทบก็เกิดขึ้นแล้วด้วย แต่ว่าก็ต้องเข้าใจนะคะว่าการให้บริการเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับความปลอดภัย
ใช่
ใช่
มาก่อนเลยนะคะ
ใช่นี่สำคัญที่สุดเลยนะครับ